คู่นี้ก็เป็นคู่เอกของศึกเจ้ามวยไทยครับเป็นการพบกันระหว่างรุ่งจรัสพิชิตมารฝ่ายแดงกับศิษย์รักอัศวโยธินผู้ที่มอบมาลัยก็คือคุณภูนศักดิ์วิริยะปรีชาครับผู้อำนวยการฝ่ายธุรการศูนย์การตลาดเบียร์ช้างครับและเวทีมวยสยามก็ขอแสดงความยินดีกับเบียร์ช้างครับที่ได้รับรางวัลเหรียญทองในการประกวดเบียร์นานาชาติปี 1998 ที่ออสเตรเลียครับ
ค่ะขอเรียนให้ทราบถึงประวัติของทั้งคู่นะคะฝ่ายแดงนั่นคือรุ่งจรัสพิชิตมารค่ะน้ำหนักชั่งเมื่อเช้านี้111ปอนด์ครึ่งลดไปครึ่งปอนด์นะคะชื่อจริงก็คือจรัสแก้วมาตอนนี้อายุก็17ปีค่ะเป็นชาวอำเภอเด่นชัยจังหวัดแพร่นะคะชกมวยมา79ครั้งแพ้66ครั้งชนะขอโทษค่ะชนะ66ครั้งนั้นแพ้11ครั้งเสมอ2ครั้งค่ะ ครั้งสุดท้ายนั้นชนะคะแนนขุมทรัพย์เกียรตินครชนที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยค่ะทางด้านฝ่ายน้ำเงินนั้นคือศิษย์รักอัศวโยธินหรือว่าลูกทัพอากาศเดิมนะคะน้ำหนักดัชชั่งเมื่อเช้านี้115ปอนด์ลดไป2ปอนด์นะคะซึ่งทางด้านรุ่งจรัสนั้นก็ ต่อน้ำหนักให้กับศิษย์รัก2ปอนด์ค่ะ อายุ17ปีเท่ากันนะคะเป็นชาวอำเภออ่าวลึกจังหวัดกระบี่ชกมวยมาทั้งหมด75ครั้งชนะ62ครั้งและแพ้13ครั้ง ครั้งล่าสุดนั้นชนะคะแนนชูพงศ์บขสที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยค่ะและทั้งคู่นั้นก็กำลังศึกษาอยู่นะคะคุณผู้ชม
ก็มาดูนะครับว่านี่คือคู่มวยรอบเบียร์ช้างเจ้าสังเวียนนะครับทั้งคู่มีอยู่คนละ3แต้มแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นรุ่งจรัสฝ่ายแดงหรือว่าศิษย์รัก รุ่งจรัสนั้น เป็นนักชกที่อยู่ทางด้านเหนือทางเมืองเหนือครับจากเวียงโกไสจังหวัดแพร่นนท์นะครับแล้วก็ซ้อมอยู่ที่ลำปางครับบ้านเดียวกับคุณนกแลเนี่ยมาก็บอกว่าซ้อมดีทีเดียว แม้ว่าจะเสียเปรียบน้ำหนักเขาบอกว่าเตรียมตัวมาดีครับในขณะที่ศิษย์รักลูกทัพอากาศหรือว่าศิษย์รักมประจักษ์จิตแต่ว่าชั่วโมงนี้ใช้ศิษย์รักอัศวโยธิน <laughs> เปลี่ยนสีเสื้ออยู่เรื่อยแต่ว่าเจ้าของคนเดียวครับคือคุณประวิตรสุวรรณวิจิตรนะครับ ได้ใหญ่คุณประวิตรเองก็บอกมาลูกศิษย์ของตัวนั้นก็ต้องเตรียมมาดีแน่นอนครับ ได้ต่อน้ำหนักถึง2ปอนด์ด้วยแต่เมื่อเช้านี้ดูเหมือนจะลด2ปอนด์นะครับ ไม่รู้ว่าจะมีผลอะไรมากมายขนาดไหน ก็ต้องชมกันนะครับกรรมการสนธยาไพรอนันต์ครับบนเวทีคุณนกแลก็ฝากบอกถึงบรรดา แฟนๆเพลงทั้งหลายนะครับว่าคืนนี้ที่ดาราคาเฟ่พบกับสมมาตรราชสีมาแล้วก็ ที่วิลล่าคาเฟ่ครับชอบไม้วันที่20ครับอาภาพรนครสวรรค์จะไปที่นั่นแล้วก็24นั้นก็รุ่งสุริยากลับมาอีกครั้งหนึ่งครับใครเป็นแฟนเพลงก็ไปนั่งฟังกันได้สนุกสนานครับแก้เครียด รุ่งจรัสครับฝ่ายแดงนักชกที่เรียกว่ามาแรงทีเดียวฝีไม้ลายมือนั้นเข้าขั้นครับ จะเป็นหนึ่งเดียวทางภาคเหนือในปัจจุบันครับสำหรับมวยรุ่นนี้ที่ชกได้ ติดตาติดใจแฟนๆมวย มวยคู่นี้ก็จะมีคะแนนโบนัสพิเศษครับถ้าเผื่อว่าได้นับได้น็อก ได้แตกอะไรพวกนี้ก็จะมี1แต้มนะครับ แต่เผื่อถ้าแพ้ชนะกันธรรมดาก็3แต้ม คุณเชนเมืองชนครับก็คิดค้นกติกานี้ <laughs> มีอะไรแปลกๆดีเหมือนกัน สำหรับมวยรอบนะครับ ต่างฝ่ายต่างก็ยังคุมเชิงกันอยู่ แต่อย่าลืมนะครับว่ามวยรอบของเวทีมวยสยามอ้อมน้อยนี่ มักจะมีการพลิกผันกันอยู่ตลอดเวลานะครับพวกเต็งๆจ๋าทั้งหลายนี่ ส่วนมากนี่ เต็งก่อนไปก่อนครับ ก็มาดูคู่นี้คู่นี้ก็ถือได้ว่าเป็นมวยที่ทั้งคู่ครับมีโอกาส แพ้ชนะมีโอกาสเข้ารอบด้วยกันทั้งคู่ใครชนะวันนี้ก็ได้เข้ารอบครับ ยกที่1หมดไปแล้วครับ
แต่ก้านคอศอกกลับเข่าลอยนั้นน็อกได้แอนนาซินจ่าย10,000 บาท จระเข้ฟาดหางครับน็อกได้แอนนาซินจ่าย 30,000 ชกแล้วเกิดบาดแผลแตกมีค่ารักษาปัจจุบันเข็มละ500 บาทแอนตาซินรักษาโรคกระเพาะปวดท้องจุกเสียดแน่นนะครับชกดุเดือดครับเดียวเทก้าบามปวดเมื่อยกล้ามเนื้อเคล็ดขัดยอกช้ำบวมจ่าย 2,000 และน็อกได้เอสรูปเอดี3ฝาดำน้ำมันเครื่องสำหรับรถบรรทุกจ่าย 5,000 ครับ
ขอเชิญนักเรียนใน10ทหารบกรุ่นปี 2527 ทุกเหล่าทั่วประเทศครับร่วมงานพบปะสังสรรค์ 14 ปีราตรีดอกจันบานที่กาญจนบุรีครับอาคารอเนกประสงค์วิทยาลัยอาชีวศึกษากาญจนบุรี ในวันเสาร์ที่ 31 ตุลาคมนี้ตั้งแต่ 6 โมงเย็นเป็นต้นไปครับพันตรีเกียรติศักดิ์สุขันธชาติที่ปรึกษาแล้วก็สิบเอกบรรลุชัยบังเป็นผู้ดำเนินงานก็ติดตาม อย่าลืมนะครับวันเสาร์ที่ 31 ใครเป็นศิษย์เก่าก็ไปกันได้ยกที่2ครับ ศิษย์รักอัศวโยธินหรือว่าศิษย์รักลูกทัพอากาศฝ่ายน้ำเงิน รุ่งจรัสพิชิตมารครับฝ่ายแดงรุ่งจรัสนั้นมี3แต้มชนะคะแนนขุมทรัพย์เอาไว้ในขณะที่ศิษย์รักก็ชนะภูชูพงศ์นะครับ คู่นี้เป็น มี3แต้มด้วยกันในสายนี้ ส่วนอีกสายหนึ่งนั้นก็มีชาตรีศิษย์ป๋าฟาเรไรลูกพระบาทครับแสนเชิงเล็ก จิรเกรียงไกรและก็ศักดิ์บรรลือศักดิ์จารุพร นี่คือมวยช้างมวยรอบเบียร์ช้างเจ้าสังเวียนครับ บอกได้ว่ามวยคู่นี้ประเภทชิงเหลี่ยมชิงไหวชิงพริบกันเลยครับ ความดุเดือดเลือดพล่านคงยังจะไม่มีในช่วงต้นๆเพราะว่าใครเข้าไปหาก่อนนี่มีโอกาสโดนครับ ต่อน้ำหนักแต่ดูเหมือนว่าแม่ทางด้านรุ่งจรัสแต่ตัวใหญ่กว่าซะด้วยซ้ำสูงกว่าครับแต่ในช่วงอกความตันความแน่นนั้นจะอยู่ทางด้านน้ำเงินครับ รุ่งจรัสฝ่ายแดงศิษย์รักน้ำเงิน มาแล้วครับบี้กันอย่างนี้ ตัวเล็กกับตัวใหญ่โอ้ยเข้าไปแล้วครับเริ่ม <laughs> เครื่องเริ่มจะร้อน กรรมการสนธยาครับผู้ชี้ขาดบนเวที ศิษย์รักเข้าบี้อ้าวยังไม่ออกอาวุธต้องแยกออกมาไม่เป็นไรครับ มวยที่นี่แยกเร็วนะครับไม่รอให้แต่งตัวนาน กอดกันแล้วไม่ออกอาวุธนี่แยกทันที รุ่งจรัสเป็นฝ่ายเดินครับ แต่ว่ายังเดินไม่จริงจังเท่าไหร่ ฟังดูครับโอ้ยตัดเข้าไปลำตัวครับที่มาหมัด เก็บอาวุธได้ดีทีเดียวทางด้านศิษย์รักครับฝ่ายน้ำเงิน ลีลาไม่เร็วนะครับหมดยกที่สอง ยกที่สองที่ผ่านไปนั้นเครื่องเริ่มจะร้อนครับ รุ่งจรัสฝ่ายแดง ก็ แน่ครับหมัดนี้เต็มท้องทีเดียว แต่ว่าเป็นหมัดนะครับไม่ใช่เป็นเข่าก็ยังไม่ รุนแรงอะไรมากนักครับมาดูครับว่ายกที่3นี้จะเป็นอย่างไรครับนี่คือมวยรอบเบียร์ช้างเจ้าสังเวียนครับ ต่างฝ่ายต่างมีอยู่แล้ว3แต้ม รุ่งจรัสนั้นโดยธรรมชาติแล้วจะเป็นมวยเดินหน้าครับแล้วก็ปลายแรงในขณะที่ศิษย์รักก็เป็นมวยรอจังหวะครับ <laughs> เรียกว่าคู่นี้เข้าทางกันพอดีครับฝ่ายหนึ่งเดินฝ่ายหนึ่งรอจังหวะ มาดูครับยกที่3รุ่งจรัสพิชิตมารแดงครับนักชกจากเมืองเหนือเจอกับศิษย์รักมอประจักษ์จิตครับ ต่อน้ำหนักให้2 ปอนด์เพราะว่าตามฟอร์มแล้วนี่รุ่งจรัส เป็นมวยเพดานสูงกว่าหน่อย ก็เลยต้องต่อน้ำหนักให้ เดินแล้วครับเริ่มแล้วยกนี้เดินจริงๆแล้วมานี่ครับศิษย์รักนี่ดักแทง โอ้โหศิษย์รักฝ่ายน้ำเงินนะครับออกอาวุธ เอาละครับ รุ่งจรัสปิ้วมาดอกนี้มา นี่แหละครับเอาแล้วตอนนี้สถานการณ์ปั่นป่วนเหมือนกัน กองเชียร์ก็หันมาเชียร์ทางด้านน้ำเงินแล้วครับตอนนี้ ได้ลูกแทงเข่าเมื่อกี้นี่เข้าไป ไม่ติดเชือกนี่ตกเวทีเลยครับ รุ่งจรัสต้องเดินหรือเหมือนจะเดินเร่งขึ้นมาเดินเร็วขึ้นมาอีก ทั้งตี เสร็จแล้วก็รอจังหวะครับ รอจังหวะเสียบ รุ่งจรัสพยายามจะแทง โอ้ยเจอศิษย์รักเข้าไป เอาละครับว่ารุ่งจรัสบี้ ศิษย์รักก็ตั้งรับอย่างเหนียวแน่นเหมือนกันโอ้โห ตี รุ่งจรัสศิษย์รักตีครับ รุ่งจรัสนั้นตัวขาวจ้วครับมวยเมืองเหนือ ยังดูไม่ออกเหมือนกันสถานการณ์นะครับผลัดกันได้ผลัดกันโดนครับ แต่ว่ารุ่งจรัสแทงไม่เข้าติดต้นขาหมด ศิษย์รักนี่แกเก็บอาวุธดีเหลือเกิน พยายามยัดเยียดเข้าไปนะครับ ไม่มีน้ำหนักอะไร นี่นะครับพอเข้าหลวมที่ไรโดนโต้ทุกที เตี้ยล่ำแต่ว่าฝีมือครับทางด้านศิษย์รัก ปักหลักแน่นดีเหลือเกิน ธรรมชาติของรุ่งจรัสนั้นต้องเดินแล้วมาโดนตี แลกกันคนละทีโดน มาพอตีได้นี่กองเชียร์ ตีอกชกมือกันเป็นใหญ่ครับการเคาะเวทีไม่กลัวเจ็บมือ จรัสจิ้มศิษย์รักก็โต้ ศิษย์รักตี ตีทีนึง หมดยกที่3ครับโอ้โหเอาละครับเดี๋ยวได้ดูดีๆครับยกที่4ต่อไปก็เหตุการณ์ในยกที่3นะครับ ทวีความรุนแรงยิ่งขึ้นเรื่อยๆครับศิษย์รักฝ่ายน้ำเงินนี่อาศัยจังหวะ2ตอบโต้แต่ว่าไปปลายยกที่4นั้นทางด้านรุ่งจรัสก็จิ้มเข่าครับเรียกเสียงเฮฮาได้ ก่อนหมดยกนะครับ แทงเข้าไป 3-4 ดอกนี่แหละครับดอกนี้ ทำเอาศิษย์รักนี่สะดุ้งเลยทีเดียว แล้วก็ช่วงหมดยกพอดีครับมาดูว่ายกที่4นี้แหละ เขาบอกว่ายกที่4นั้นจะเป็นยกที่ พลิกผันครับสำหรับมวยไทย ก็มาดูว่าจะเป็นอย่างไรครับ เขาบอกว่าจะแพ้ชนะกันนี่อยู่ที่ยก3ยก4นี่แหละมวย ส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนั้นครับ รุ่งจรัสพิชิตมารครับฝ่ายแดง ศิษย์รักอัศวโยธินหรือว่าลูกทัพอากาศน้ำเงินครับกรรมการ สนธยาไพรอนันต์บนเวทีผู้ชี้ขาด ข้างๆก็มีสนธยาทางด้านประภัยประเทศครับจิรศักดิ์แสงจำรัด เดินแล้วตอนนี้ ทางด้านรุ่งจรัสเป๊ะมา จิ้มขวาเข้าไปเต็มกระโดงคางทีเดียวศิษย์รักดักโต้ครับ ตีกันเฉียงถอยทั้งถีบทั้งเตะแข้งซ้ายแข้งขวา มาแต่ว่าถ้าเดินไม่ติดจริงๆนี่ก็ลำบากเหมือนกันนะครับ อ้าวโดนหมัดเข้าไปทีหนึ่งรุ่งจรัสต้องบี้ ถ้าเผลอบี้ไม่จริงนี่ก็โดนครับ ดูสิครับว่าจะบี้จริงไหม ศิษย์รักใช้จังหวะสอง บวกกันคนละทีแตกไม่แตกแตกแอนเดอร์ซินจ่ายนะครับเข็มละ500ศิษย์รักพยายามบี้ติดเข้าไปอีกเร่งเครื่องมากขึ้น มา ศิษย์รักตั้งรับนะครับรุ่งจรัสฝ่ายแดงครับรุ่งจรัส ศิษย์รักกอดเอว อย่างน้อยก็อู้ไว้ได้ช่วงหนึ่ง ทำอะไรไม่ถนัดครับ แม่แกชกนิ่งเดียวเกินครับทางด้านศิษย์รักฝ่ายน้ำเงินเนี่ย ดูดิครับ มาดเข้มครับก็จะว่าไปแล้วเนี่ยไม่สะทกสะท้าน รุ่งจรัสเองก็ทำอะไรไม่ถนัดครับ เจอรัดใต้ปีกเข้าไปแล้วยุ่งทีเดียว แต่ยังไม่เป็นชิ้นอันเท่าไหร่ครับทั้งคู่นี้ เท่าที่ดูมาเนี่ย โดนหมัดเข้าไปอีกทีหนึ่ง ฝ่ายต่อน้ำหนักนั้นต้องลดลงไปนะครับโอ้โหลูกนี้อ้าวยุ่งเหมือนกันสถานการณ์ตอนนี้ไปพลาดท่าลื่นครับ ลื่นนี่ทำให้เสียอาการไปได้เรียกว่าเสียบุคลิกแล้วครับ ศิษย์รักเข้ารัดเอว ฝ่ายต่อน้ำหนักเป็นฝ่ายลดน้ำหนักลงมานะครับเพราะฉะนั้นก็ลองดูว่าตัวเองจะโหยจะเหี่ยวหรือเปล่าดังนั้นรุ่งจรัส แกกันเข่าไว้ดีเหลือเกินครับไม่เข้า ดูครับ รุ่งจรัสไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกัน โดนเข้าไปอีกทีหนึ่งแล้ว อ้าวแล้วครับนานๆจะเข้าสักดอกหนึ่ง ตีหลายดอกครับแต่ว่าเข้าอ้าวเข้ามาทีเดียว ศิษย์รักก็โต้ ศิษย์รักอยู่นอกครับรุ่งจรัสอยู่ในต่างคนต่างตีอย่าล้มนะอ้าว <laughs> ปล้ำรัดฟัดเหวี่ยงกันแล้วนี่ ใครแข็งแรงกว่าคนนั้นจะได้เปรียบครับ ท่าทางจะโหยโหยยังไงทางด้านรุ่งจรัสฝ่ายแดง หมดยกที่4ครับ ผ่านไปแล้วครับ4ยกครับมวยรอบเบียร์ช้างเจ้าสังเวียนยกนี้จะเป็นยกที่5แต่ว่าเหตุการณ์ในยกที่4รุ่งจรัสเองก็พยายามนะครับแต่ว่าไม่ค่อยจะเข้าในขณะที่ ศิษย์รักเองนานๆออกอาวุธทีแล้วก็เข้าตาดีครับ จังหวะ ดีดแข้งไป นี่นะครับแล้วมาช่วงปลายยกมาเสียจังหวะลื่นลงไปนิดนึง แกเก็บอาวุธได้ดีทีเดียวนี่จังหวะทำตัวเองครับไม่ได้โดนอาวุธอะไรก็เชือกดีดออกมาครับลื่นล้มลงไป เก็บอาวุธได้ดีเหลือเกินรุ่งจรัสนั้น พยายามแทงเข่าแต่ว่าไม่เข้าครับ ก็ยังต้องลุ้นกันอีก3นาทีใครจะได้3แต้มครับและผู้ชนะนี่น่าจะมีโอกาสได้เข้ารอบเต็มตัวครับสำหรับมวยรอบนี้ รุ่งจรัสพิชิตมารฝ่ายแดงครับ ศิษย์รักลูกทัพอากาศ หรือว่าศิษย์รักอัศวโยธินฝ่ายน้ำเงิน กรรมการสนธยาไพรอนันต์ครับ ศิษย์รักนั้นอาศัยเชือกเป็นกำแพงอย่างเดียวครับ ดักตอบดักโต้ รุ่งจรัสแข้งมา แต่ถ้าออกผีผามโชงชางก็ นี่ครับ มวยนี่เขาบอกว่าชกแล้วต้องคุมจังหวะคุมรูปแบบเอาไว้ด้วยครับ เรียกง่ายๆว่ามาดต้องดี รุ่งจรัสเดินครับเดินมั่งไม่เดินมั่งแย่เข้าแย่ออก กรรมการสนธยาก็แยกออกมา ปีกลองเชิดแล้วล่ะครับเหลืออีกประมาณ2นาที อ้าว รุ่งจรัสนี่ขยันนะครับ พี่เลี้ยงทางด้านรุ่งจรัสโบกไม้โบกมือให้เดินให้เดินเดิน แต่ว่ามาศิษย์รักนี่เก็บอาวุธดีทีเดียวเนี่ยครับ นานๆจะโต้สักทีหนึ่งแต่ว่าโต้แล้วก็เข้าที พยายามเร่งเหมือนกันครับทางด้านรุ่งจรัส แสดงถึงความตั้งใจที่จะเข้าทำครับ ศิษย์รักนั้นตั้งรับรอจังหวะคอยสวนอย่างเดียว โอ้ยโดนแข้งกันไปทีหนึ่ง มาสู่ช่วงสุดท้ายทางด้านรุ่งจรัสดูเหมือนจะยอมรับสภาพตัวเองเหมือนกันนะครับ เข้าไปก็โดนตอบโต้เด้งออกมาทุกที บรรดาแฟนๆบนล็อกนั้นก็ยังว่าแหละครับ <laughs> นักมวยสารภาพแล้วบนล็อกจะอยู่ได้ยังไงครับก็ต้องสารภาพตามไปด้วย หมดยกสุดท้ายครับ ก็ รอกรรมการสนธยาครับ ทางด้านชลอวิเศษไทยะไปดูทางด้านประภัยประเทศ แล้วก็ชูมือให้น้ำเงินครับศิษย์รักอัศวโยธินเป็นฝ่ายชนะคะแนนไปสรุปคะแนนในสายนี้ศิษย์รักมี6แต้มชูพงศ์4รุ่งจรัส3ก็มาศิษย์รักนี่ก็เข้ารอบเป็นคนแรกไปแล้วล่ะครับสำหรับสายนี้คุณอนุเดชเชิญครับ
ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ นึกถึงมวยเก่านึกถึงมวย OG